หลังจากเป็นคนดังภายในใช้เวลาสั้นมากเลยนะคะ
ฮะ
แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ก็ถูกเผยแพร่ต่อไปและมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายเลย กรณีคุณโรเบิร์ตเคลลี่นักวิชาการชาวอเมริกัน
ครับ
ที่กำลังให้สัมภาษณ์ บี บี ซี
เดี๋ยวขออนุญาต
สัมภาษณ์สดสกาย
อ๋อเราไม่มี <laughs> โชคดีเราไม่มี
<laughs> แล้วก็ เอาไปดูภาพเลยดูภาพเขาตอนเกิดเหตุนี่แหละเนี่ยที่กำลังให้สัมภาษณ์ซีเรียสมากเรื่องปักกึนเฮจะโดนถอดถอนนะคะ
อ่าเดี๋ยว
แล้วปรากฏว่าเธอก็กำลังสัมภาษณ์ซีเรียสลูกก็เปิดประตูเข้ามาเสร็จแล้วก็ไอ้คนเล็กก็เข็นรถตามเข้ามาอีก แล้วก็แม่วิ่งตุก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 เข้ามากระชากลากลูกออกไป
นี่แกแกจะยิ้มแล้วนั่นนั่น
อ๋อใช่ค่ะ ประเด็นตามมาเนี่ยคนก็เข้าใจว่าผู้หญิงผิวดำที่มาเอาเด็กสองคนนี้ออกไปอ่ะเป็นพี่เลี้ยง
ฮะ อ่า
ความจริงแล้วไม่ใช่
เป็นภรรยา
เป็นภรรยา
อืมแต่เป็นเอเชียเป็นเอเชีย
อ๋อสวยเลยล่ะ นะคะนี่เปิดตัวแล้วสวยไหม
อืม เกาหลีเกาหลี
จะเชื่ออะไรเมื่อภรรยาเป็นเกาหลีถ้าไม่ใช่คิม
ปาร์ค
คิม คิม
<laughs> นะครับ
ค่ะ
ก็ออกมาเปิดใจนะคุณโรเบิร์ตเคลลี่ก็บอกก็อายเหมือนกันแต่ก็เอานะให้ลูกๆสบายใจมันเป็นความผิดของผมเองที่ผมไม่ได้ล็อกประตู
อือหือ
นะก็น่ารักดีจริงๆ
แล้วแล้วเขาบอกว่าลูกคนโตที่เข้ามาเนี่ยเพราะว่าเพิ่งไปแสดงของนักเรียนอนุบาลที่โรงเรียนมา
อืม อืม
แล้วก็มีความสุขมากกลับมาบ้านก็อยากที่จะมาเล่าให้พ่อฟังอ่ะ
แล้วดูทีวี
เออ
เห็นพ่ออยู่ในทีวีคือคือพ่อสกายสดอยู่ใช่ไหมก็เลยวิ่งเข้ามาเพื่อจะเอ้ยพ่ออยู่ในทีวีจะมาเต้นให้ดูไง
อ่าฮะ ค่ะ
<laughs> เออนะ
ปรากฏก็เลยเป็นเรื่องน่ารักไปเลยนะคะ
เฮ้ยแต่ผมว่า จริงๆโลกมนุษย์มันควรมีมุมนี้บ้างนะ
ค่ะ
มุมหลุดแต่น่ารักอย่างนี้ไม่ใช่วันๆเคร่งเครียดแต่แบบโอ้จะต้องทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันมีก็ดีนะ
คุณต้นทราบไหมคะว่ามันมีวันวันหนึ่งชื่อว่าวันพาลูกไปที่ทำงาน
เฮ้ยจริงเหรอ
ค่ะมีวันพาลูกไปที่ทำงาน
ของฝรั่งใช่ไหม
ของอเมริกาแล้วก็คนที่ทำงานข่าวเนี่ยจะพาลูกไปที่ทำงานให้ดู
อ่า ฮะ
ว่าพ่อแม่ทำงานยังไง
เอ
นะคะ
อนะครับก็ดีครับมีมีมีวันมีมุมอย่างนี้บ้าง
อืม
น่ารักดี
ค่ะ
นะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นการแสดง ไวโอลิน
ฮะ
เอาไปดูภาพเลยการแสดงไวโอลินครั้งนี้หรือการแสดงดนตรีครั้งนี้มันคงจะไม่น่าสนใจมากหรอกถ้าหากว่าเราไม่ทราบว่าประวัติของเครื่องดนตรีที่นำมาแสดงครั้งนี้เป็นเครื่องดนตรีที่เคยถูกขโมยไป
อ้าวเหรอ
อ่า
แล้วตามกลับมาได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้เจ๋งอ่ะ
มีไหมภาพ
อืม
นะคะ
เออ
eighty,
เป็นชุดเครื่อง สาย
after a concert in Cambridge,
ฮะ
ที่ถูกแสดง
Massachusetts,
ที่ถูกขโมยไปเมื่อสามสิบ
the Ames Stradivarius
ห้าปีก่อน
that had been Totenberg's
อืม
ได้ถูกเอาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเป็น
music partner for decades
ครั้งแรก
uh, was stolen.
ถูกขโมยไป
นี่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 ไวโอลินนี่
อ่า
อื ม
แล้วก็ได้คืนมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ฮะ
ชุดเครื่องสายชุดนี้เป็นของโรมันโทเทนเบิร์ก
อืม
เป็นผู้เชี่ยวชาญไวโอลินเครื่องสาย แต่ตัวไวโอลินถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้โห
นักไวโอลินที่สร้างชื่อว่าแอนโทนิโอ สเตดิวารีค่ะ
อ่า
แล้วก็มีชื่อด้วยนะ
เออ
ไวโอลินตัวเนี้ยชื่อว่าอาเมสเตดิวาริสค่ะ
โอ
ซึ่งห้มายถึงไวโอลินของอาเมส
อืม
ถูกขโมยไปหายไป สามสิบห้า ปี แล้วก็เพิ่งได้กลับมาก็เอามาสีให้ดูเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ อืมนี่เขาว่ากันว่าไวโอลิน ตัวหนึ่งเคยประมูลไปปีห้าสี่ราคาไม่แพงนะครับ
ค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดล้านบาทไทยเอง
อือฮึ
โอ้โหแต่สร้างมาตั้งสองร้อยแปดสิบกว่าปีแล้วอะนะอืมนะฮะ
ใช่ค่ะ ชุดเครื่องสายเนี้ยนะคะ ประกอบด้วยเครื่องเล่นถึง ห้าร้อยห้าสิบ ชิ้น มีไวโอลิน มีวิโอลา แล้วก็มีเชโล
ครับ
แล้วก็ไวโอลินตัวหนึ่งถูกประมูลไปเมื่อปี ห้าสี่ สิบห้าล้านเก้าแสนบาท
ฮะนะฮะ
เอ้ย
อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ สิบห้าล้านเก้าแสนดอลลาร์หรือห้าเออ
ก็ใช่ไงห้าร้อยห้าสิบเจ็ดล้านบาทไทยไง
ใช่ใช่ใช่
นะ อ่ะเมื่อกี้เราดูโคอาล่าที่เมืองไทย
ค่ะ
โผล่มาจากท้องแม่ เจ็ดแปด เดือนเพิ่งจะโผล่แต่ตอนนี้ต้นตำต้นกำเนิดโคอาล่าที่ออสเตรเลียกำลังประสบภัยหนักนะครับเพราะออสเตรเลียมีภัยแล้งติดต่อกันมา
ค่ะ อือฮึ
โคอาล่ามีภาวะขาดน้ำและทำให้เกิดอะไรรู้ไหมคุณอัญชลีพร หนึ่งล้มตายจากการขาดน้ำขาดอาหารสองการบุกรุกที่อยู่อาศัยของมนุษย์และสามติดเชื้อราจากเพศสัมพันธ์เพราะร่างกายขาดน้ำทำให้ตอนนี้โคอาล่าเจ็บปวดล้มตายขนาดหนักเลยนะครับก็มีการช่วยเหลือขอความช่วยเหลือจากภาครัฐแล้วก็เอกชนด้วยอันนี้อยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับ
ค่ะ อ่ารู้จริง รู้จริง
ฮะ
นะคะ เป็นราวเป็นราว
<laughs> ฮะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกลับมากีฬากับบันเทิงครับ
นะ ค่ะ